สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> สวัสดี FC พรานต้นครับ สวัสดีอาจารย์ที่รักแล้วก็ชื่นชอบการต่อนกเขาเนาะครับเนาะ กะมื้อนี้ออกแต่เช้าๆเลยครับผม <coughs> ตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่ พุ้นครับ ตะเว็นด้านหลังพุ้นยังแดงๆอยู่ ไม้ก็แถวๆสังคอมนี่แหละครับผม มื้อนี้ก็เป็นคิวของเจ้าเพชรดำครับผม เจ้าเพชรดำออกมาพี่น้อง ลองเบิ่งครับผม สิเป็นจั่งใด เอ้า นี่ครับ ว่าสิใส่ขึ้นต้นนี้พี่น้อง นี่ครับ หลังบ้านเพิ่นนี่ นี่ครับผม ต้นนี้ คือบ่ เอ้า เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม เจ้าเพชรดำสิมีผลงานบ่ มื้อนี้สิหมานบ่ นี่ครับ ใส่หย่องไว้ปลายแล้วครับพี่น้อง ใส่ขึ้นกับขันเลยแหละครับผม ตามสไตล์ของเจ้าเพชรดำครับผม เอาไปลุ้นนำกันครับผม พุ้นละ พาไปลุ้นใต้ๆ พุ้นครับผม เจ้าเพชรดำจัดหนักเลยครับตอนนี้พี่น้อง นกป่าสิกล้าเข้าบ่ เสียงเจ้าเพชรดำคู่ครับพี่น้อง นกป่าเข้าร่วมนะครับ นกป่าเข้าร่วมครับผม จังได๋ แม่นบ่ แม่นแล้วครับ แม่นแล้ว แม่นแล้ว อยู่ใต้พะเนียดนะครับ นกป่าพี่น้อง นั่นนั่นนั่น ไม่ตีน เอ้า เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ลอยเข้าแต่ยามใดบุล่ะ เข้าแป๊บแป๊บแป๊บเดียวครับผม เรียบร้อยเลยครับผม โอ้ย เพชรดำจัดแล้วครับ แต้มแรกแหกหมานแล้วครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับผม เพชรดำจัดแล้วพี่น้อง เสียงนกป่ายังคู่อยู่บ่ จั่งใด เสียงนกป่าคู่ครับผมพี่น้องอยู่ไสล่ะ เมื่อใด เอาเดี๋ยวผมพาเขาไปลงครับผมพี่น้อง โอ้เสียงเจ้าเพชรดำแล้วครับผมเสียงเจ้าเพชรดำคู่ครับ ไปพี่น้องผมพาไปลงน้ำกันครับผม พูนนะครับพี่น้องต้นน้ำพุนแล้วครับผม เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ตามทางนี่ครับไปเดี๋ยว นี่ครับใส่ไว้นี่พี่น้อง กับผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านนี่แหละครับผม เส้นนี้แหละครับผมกำลังว่าสิไปหาหมายหาอย่าง ก็พอดีเห็นเพิ่นตีตะไลครับผม หอนแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับผมใส่ยองไปไปเลย เจ้าเพชรดำจัดแบบด่วนๆเลยครับพี่น้องแต้มแรกแหกมันเลยมื้อนี้ออกก้อนแรก เรียบร้อยเลยครับผมเอาเดี๋ยวผมเอาลงมาให้เบิ่งน้ำกัน โอ้ ว่ามันขี่ม้าตกเว้ยบาดนี่ ฝนแตกสะ นี่ครับผม มาละพี่น้อง โอ้จะดิ้นลูกจะดิ้นจะดิ้น นี่ครับผมไล่สนับปีก งามอยู่พี่น้อง นี่ครับ ไล่ข้อก็งาม แต้มแรกแหกมันมาแล้วบาดนี้โอ้จะดิ้นจะดิ้นจะดิ้น จักสิดิ้นเอียงดอกเว้ย ผมปลดลงไปเบิ้งแล้ว เดี๋ยวผมปลดลงไปเบิ้งกันครับผม <coughs> โอ้เป็นไล่ แน่นๆครับผมพี่น้องชัดๆเลย ว้าตัวขา ใหญ่ครับ ใหญ่สั่นพี่น้อง สั่นๆใหญ่ๆครับมุกๆเลย ขาเพิ่น เหียนๆ เอา มา ห่วย ปุ๋ย นี่ครับผมพี่น้องมาแล้ว นี่ครับผม ออกมาแล้ว นี่ครับลายปีกอะไร งามอยู่พี่น้องงามอยู่ งามอยู่งามอยู่ ลายข้อไหม ลายข้อก็งามพี่น้องเม็ดเน็เม็ดน้อยๆครับผม น้อยๆหลายๆลำๆ ที่สำคัญครับขาสั่นครับพี่น้อง <coughs> ขาสั่นครับผมขาสั่นขาใหญ่ เอา เก็บแล้วครับพี่น้องตัวนี้ แตกงามพร้อมครับผมคนปีก นี่แตกงามพร้อม เอา คักแล้วคักแล้วน่าจะเป็นตัวผู้แล้วครับผมเขามาคู่มาสู่เลยล่ะตัวนี้ งามอยู่ข้ามกับหลายครับพี่น้องข้ามกอดดากเลย พุ่น เอาคักคักคัก แต้มแรกแหกหมานมาแล้วบัดนี้ <coughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้แหละครับพี่น้อง คือเก่าแล้วครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะครับเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดผลงานของนกตอนแต่ละตัวในค่ายครับผม ฝากซอยเหลือกันด้วยครับพี่น้องซอยเบิ้งซอยยังกันนะครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้าเพชรดำก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผม เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ